สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดลึกลับ และน่าสนใจมานำเสนอคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่ได้เตือนวงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเผยถึงดวงวิญญาณที่ถูกจองจำและผลกรรมที่จะตามมา สิ่งที่หมอปลายพูดไว้จะเป็นจริงหรือไม่เคสของแบงค์เลสเตอร์และแตงโมนิดา จะสะท้อนอะไรให้เราตระหนักถึงบ้าง และความหมายของการจองจำวิญญาณคืออะไร นี่คือเรื่องที่ไม่เพียงแต่น่าขนลุกแต่ยังเต็มไปด้วยแง่คิดสำคัญที่ทุกคนไม่ควรพลาดรับชมกันให้จบเพราะแต่ละนาทีจะพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งและน่าตราตรึง วันนี้เรื่องราวที่เราจะนำเสนอนั้นมีทั้งความลึกลับความขนลุก และบทเรียนชีวิตที่สะท้อนถึงผลกรรมและความหมายของการกระทำในทุกมิติหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาเตือนวงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีความวุ่นวายอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพร้อมเผยเบื้องหลังดวงวิญญาณที่ถูกจองจำในเคสของแบงค์เลสเตอร์และแตงโมนิดาซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวที่ซ่อนเร้นและแง่คิดสำคัญที่คนในสังคมต้องตระหนักทุกนาทีของคลิปนี้เต็มไปด้วยข้อที่ลึกซึ้งและความจริงที่อาจทำให้คุณต้องหันกลับมามองชีวิตในมุมใหม่ เมื่อพูดถึงคำว่าจองจำวิญญาณหลายคนอาจรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องไสยศาสตร์ลี้ลับแต่ในความเป็นจริงความหมายนี้สะท้อนถึงผลกรรมและพลังงานที่ติดอยู่ในวงจรชีวิตหมอปลายพรายกระซิบได้เปิดเผยว่าการจองจำวิญญาณนั้นไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆแต่เป็นผลลัพธ์จากการกระทำที่ลึกซึ้งและซับซ้อนในมิติของกรรม เคสของแบงค์เลสเตอร์และแตงโมนิดากลายเป็นตัวอย่างสำคัญที่ทำให้เราได้เห็นว่าการจากไปอย่างกระทันหันและมีเงื่อนงำสามารถส่งผลกระทบถึงจิตวิญญาณได้อย่างไรวิญญาณที่ถูกจองจำอาจไม่สามารถเดินทางไปยังที่ที่สงบสุขได้และมักจะวงเวียนอยู่ในความทุกข์ซึ่งหมอปลายอธิบายว่าการปลดปล่อยวิญญาณเช่นนี้จำเป็นต้องใช้มวลสารเช่นเลือดเสื้อผ้าหรือเส้นผมของผู้ตาย แต่อะไรคือการจองจำวิญญาณหมอปลายชี้ว่านี่คือการผูกมัดพลังงานของวิญญาณไว้กับบางสิ่งบางคนหรือบางสถานที่ซึ่งมักเกิดขึ้นจากการกระทำของผู้มีความตั้งใจร้ายเพื่อกักขังหรือใช้วิญญาณเหล่านั้นเป็นเครื่องมือทางไสยศาสตร์หรือแม้แต่เพื่อปิดบังความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตำนานหรือความเชื่อแต่เป็นเครื่องเตือนใจ ที่ให้เราเห็นถึงความสำคัญของการมีสติ และคุณธรรมในชีวิตเพราะทุกการกระทำจะส่งผลกระทบต่อเราในทุกมิติทั้งทางกายใจและวิญญาณและหากเราเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งกรรมเราจะตระหนักได้ว่าการทำความดีและการให้อภัยสามารถสร้างพลังงานบวกที่ช่วยปลดปล่อยวิญญาณได้เช่นกัน การวิเคราะห์ในกรณีของหมอปลายและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นช่วยให้เราเห็นถึงความเชื่อที่มีการเชื่อมโยงระหว่างโลกทางจิตและโลกที่เรามองเห็นในชีวิตประจำวันในกรณีของแบงค์เลสเตอร์เราจะเห็นได้ว่าการกระทำที่ผิดพลาดและการไม่เคารพต่อชีวิตอาจส่งผลเสียทั้งในด้านจิตวิญญาณและร่างกายอย่างรุนแรงกรรมตามทันไม่เพียงแค่เป็นความเชื่อแต่เป็นหลักการที่สะท้อนถึงการกระทำของเราในโลกนี้การเข้าใจในแนวคิดนี้จะช่วยให้เราใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมากขึ้น ในส่วนของแตงโมนิดาก็เป็นกรณีที่ทำให้เราเห็นว่าการแก้ไขเรื่องราวที่ยังค้างคาไม่สามารถทำได้ โดยง่ายการขุดคดีหรือทำการฟื้นฟูอะไรที่ไม่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายอาจจะไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้ตามที่คาดหวังการยอมรับในความจริงและการเคารพสิทธิของผู้อื่น จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในกระบวนการนี้ และสิ่งที่หมอปลายได้กล่าวถึงเรื่องการจองจำวิญญาณเป็นการสะท้อน ให้เราเห็นถึงผลกระทบจากการกระทำผิด ในชีวิตคนหนึ่ง และการที่วิญญาณยังคงต้องรับผลกรรมที่เกิดจากการกระทำของตนเองหรือแม้กระทั่งการที่บางคนอาจไม่สามารถหลุดพ้นจากกรรมเหล่านี้ได้การเข้าใจเรื่องนี้ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และการไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นเพราะผลที่ตามมานั้นอาจส่งผลต่อชีวิตในระยะยาว การศึกษากรณีเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีจิตสำนึกแต่ยังช่วยเตือนให้เราเห็นถึงความเชื่อที่เชื่อมโยงระหว่างวิญญาณและผลกรรมที่เกิดจากการกระทำในโลกนี้มันเป็นการเรียนรู้ที่สะท้อนถึงความรับผิดชอบ และการตัดสินใจในชีวิตของเราเอง เรื่องราวของการจองจำวิญญาณและเหตุการณ์สะเทือนใจ ในกรณีของแบงค์เลสเตอร์และแตงโมนิดาไม่เพียงเป็นเรื่องของความลึกลับทางจิตวิญญาณเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงประเด็นทางสังคม และจริยธรรมที่เราทุกคนควรตระหนัก การมีสติในยุคดิจิทัล ในโลกที่การแชร์ข้อมูลเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วการคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับความตาย และความลึกลับบางครั้งอาจถูกใช้เพื่อเรียกยอดวิวหรือความสนใจ แต่เราต้องไม่ลืมว่าการนำเสนอคอนเทนต์เหล่านี้อย่างไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการละเมิดสิทธิของผู้เสียชีวิต และครอบครัวรวมถึงเพิ่มความทุกข์ให้กับดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ความรับผิดชอบของผู้มีอิทธิพล หมอปลายยังได้เตือนว่าความจริงที่ถูกปกปิดไว้ในสังคมไทย มีแนวโน้มที่จะถูกเปิดเผยในปีหน้าการกระทำใดๆที่ละเมิดจริยธรรม ทั้งในเรื่องส่วนตัวหรืออาชีพมีโอกาสที่จะถูกขุดคุ้ย และผลที่ตามมานั้นจะยิ่งใหญ่กว่าที่คาดคิดดาราและบุคคลที่มีชื่อเสียงต้องตระหนักถึงบทบาทของตนเองเพราะพวกเขาไม่ใช่แค่เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจแต่ยังเป็นผู้ที่สังคมจับตามอง บทเรียนเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราทราบถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังและเคารพกฎแห่งกรรมการทำผิด หรือทำร้ายผู้อื่น อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยากเกินกว่าจะรับมือได้ไม่เพียงแต่ในปัจจุบันแต่ยังส่งผลกระทบต่ออนาคตอีกด้วย ความสามัคคีในสังคม บทเรียนสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คือความสำคัญของการช่วยเหลือกัน การให้ความรัก และการสนับสนุน ซึ่งกันและกัน ทั้งในยามสุข และยามทุกข์สังคม จะเป็นสถานที่ที่ดีขึ้น เมื่อเราไม่เพียงแต่คิดถึงตัวเองแต่ยังมองไปถึงผลกระทบที่การกระทำของเราจะมีต่อผู้อื่น สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ไม่ได้เพียงแค่การทำนาย หรือการไขปริศนาเรื่องวิญญาณแต่ยังเป็นการเตือนสติถึงวิธีที่เราควรใช้ชีวิตในทุกๆวัน เพราะชีวิตของเราจะมีผลสะท้อนในอนาคตจากทุกการกระทำที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทุกการตัดสินใจทุกคำพูดและทุกการกระทำล้วนมีพลังที่สามารถสร้างผลกระทบทั้งในด้านบวกและด้านลบต่อชีวิตของเราและคนรอบข้าง การยอมรับผิดชอบต่อการกระทำของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และยุติธรรมไม่ใช่เพียงแค่การปฏิบัติตามกฎระเบียบแต่ยังเป็นการเคารพในความเป็นมนุษย์ และให้เกียรติแก่ผู้อื่นที่อยู่ร่วมในสังคมเดียวกันกับเรา คดีของแบงค์เลสเตอร์และแตงโมนิดาเป็นสัญญาณเตือน ให้เราระวังการกระทำที่ผิดพลาด การละเลยต่อการกระทำที่อาจนำไปสู่ความเจ็บปวด ทั้งในทางกายและจิตใจเหมือนอย่างที่หมอปลายได้ทำนายไว้ว่าทุกการกระทำที่ไม่ถูกต้องจะตามมาด้วยกรรมที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และการไม่เคารพต่อชีวิตและจิตวิญญาณของผู้อื่น จะส่งผลในระยะยาวมากกว่าที่เราคิด เราควรตั้งคำถามกับตัวเองว่าการกระทำของเราจะมีผลกระทบอย่างไรต่อโลกนี้ และเรามีส่วนในการสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้หรือไม่ ทุกๆวันที่เราใช้ชีวิต เราสามารถเลือกที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อผู้อื่น และสร้างสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเองได้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้นเราก็สามารถสร้างผลกระทบที่ดีขึ้นต่อสังคมได้เช่นกัน สุดท้ายการใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจและจิตใจที่บริสุทธิ์จะทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เติบโตและเจริญก้าวหน้าเราควรยึดมั่นในหลักกการและค่านิยมที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการเคารพชีวิตคนอื่นการไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายหรือการให้เกียรติคนที่อยู่รอบตัวเราเพราะการกระทำที่มีความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจที่ดีนั้นจะนำพาไปสู่โลกที่ดีกว่า และนั่นคือทั้งหมดที่เราต้องเรียนรู้จากคำทำนายและบทเรียนที่หมอปลายได้เปิดเผยกับเราวันนี้ หากเรามองลึกเข้าไปในทุกกรณีทุกความเชื่อและทุกการกระทำเราจะพบว่าทุกสิ่งล้วนมีผลลัพธ์ที่ตามมาเสมอความผิดพลาดในอดีต จะไม่จบแค่ในอดีตแต่จะตามมาด้วยผลกรรมที่ไม่มีวันหยุดพัก เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีสติมีคุณธรรม และไม่ละเลยต่อความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นกับแบงค์เลสเตอร์และแตงโมนิดาไม่ใช่แค่ข่าวที่สร้างความสนใจแต่เป็นการเตือนใจให้เรารู้ว่า เราต้องรับผิดชอบต่อทุกการกระทำในชีวิตของเราเอง และเราทุกคนสามารถเรียนรู้และเติบโตจากมัน ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้และอยากรู้ความลับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ยังคงซ่อนอยู่ในสังคมอย่าลืมกดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสำคัญที่จะมาถึงในครั้งต่อไปที่ช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ ของเรา และหากคุณมีความคิดเห็น หรือคำถามที่อยากแชร์สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อพูดคุยกับเรากันได้ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมรักษาจิตใจให้มั่นคง และใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และศีลธรรม เพราะสิ่งเหล่านี้จะพาเราไปสู่ความสงบ และความสุขในที่สุดครับ